เบื้องหลังรอยยิ้มเรียบเฉยของชายหนุ่มธรรมดา คือความมืดที่ไม่มีใครคาดคิด เขาคือเพื่อนบ้านที่ยิ้มให้ทุกเช้า แต่ในห้องพักเล็กๆนั้น เต็มไปด้วยศีรษะในตู้เย็น และกลิ่นเนื้อคนที่ลอยคลุ้ง นี่คือเรื่องจริงของเจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์ ฆาตกรต่อเนื่องผู้เขย่าอเมริกา ในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ ชายหนุ่มผู้สังหารเหยื่อ สิบเจ็ด ราย แยกชิ้นส่วนศพ เก็บอวัยวะไว้เป็นของสะสม และบางส่วนถูกกินอย่างเลือดเย็น คดีนี้ไม่เพียงสะเทือนขวัญโลก แต่ยังเปิดโปงด้านมืดของระบบยุติธรรม และคำถามใหญ่ในหัวใจมนุษย์ อะไรทำให้คนธรรมดากลายเป็นปีศาจ คืนนี้เตรียมพบกับความจริงที่ทั้งโลกไม่อยากเชื่อ เรื่องราวของนักล่าความโดดเดี่ยวแห่งมิลวอกี ผู้ที่กินทั้งร่างกายและจิตวิญญาณของเหยื่อ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวอาชญากรรมจริงสั่นประสาทแบบนี้ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกตอนต่อจาก ฝ่ายมรณะ เจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์ ปีศาจในเงาเมือง
หนึ่งในคดีฆาตกรกินเนื้อมนุษย์ที่เป็นที่จดจำที่สุดในโลก คือคดีของเจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์ คดีจริงที่สั่นสะเทือนสังคมอเมริกัน และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความมืดในจิตมนุษย์ ภูมิหลังของฆาตกร เจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม คศ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ที่เมืองมิลวอกี รัฐวิสคอนซิน สหรัฐอเมริกา ตั้งแต่วัยเด็กเขาเป็นเด็กเงียบ เก็บตัว และหลงใหลการชำแหละสัตว์ตาย ซึ่งต่อมากลายเป็นสัญญาณเตือนของพฤติกรรมรุนแรงในอนาคต หลังจบมัธยมเขาเริ่มดื่มสุราอย่างหนัก และมีปัญหาทางสังคม จนถูกปลดจากกองทัพในเวลาต่อมา เส้นทางสู่การฆาตกรรม คดีฆาตกรรมแรกเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ขณะเขาอายุเพียง สิบแปด ปี ดาห์เมอร์ล่อชายคนหนึ่งชื่อสตีเวนฮิกส์มาที่บ้านก่อนจะตีเขาด้วยดัมเบลจนเสียชีวิต จากนั้นแยกชิ้นส่วนศพและฝังในสวนหลังบ้าน หลังจากนั้นเขาหยุดฆ่าไประยะหนึ่ง ก่อนกลับมาก่อเหตุอีกครั้งในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงมรณะที่เขาฆ่าผู้ชายและวัยรุ่นอย่างน้อย สิบเจ็ด ราย เหยื่อส่วนใหญ่เป็นชายหนุ่มเชื้อสายแอฟริกันและเอเชีย ที่เขาพบตามบาร์หรือสถานีรถไฟ เขามักจะเชิญพวกเขากลับห้อง โดยอ้างว่าจะถ่ายรูป แล้วจึงวางยา ข่มขืน และฆ่าหลังหมดสติ การกินเนื้อและเก็บชิ้นส่วน สิ่งที่ทำให้คดีนี้โด่งดังและน่าสะพรึงกลัวที่สุด คือการที่ดาเมอร์กินเนื้อเหยื่อบางส่วน และเก็บศีรษะหรืออวัยวะไว้ในตู้เย็นกับช่องแข็ง เขายังพยายามสร้างซอมบี้โดยฉีดกรดเข้าศีรษะเหยื่อที่ยังไม่ตาย เพื่อควบคุมพวกเขาให้เชื่อฟัง ในห้องของเขาพบภาพถ่ายศพจำนวนมาก โครงกระดูกมนุษย์ และถังเก็บกรดสำหรับละลายศพ การถูกจับกุม วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เหยื่อรายหนึ่งหนีรอดจากห้องของเขา และแจ้งตำรวจ เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบห้องพัก กลับพบหลักฐานสุดสยอง คือกะโหลกศีรษะ เจ็ด ชิ้น ชิ้นส่วนร่างกายในตู้เย็น ถังเก็บกรดสำหรับละลายศพ ภาพถ่ายศพและขั้นตอนการตัดแยก หลักฐานทั้งหมดทำให้เขาถูกจับกุมทันที การพิจารณาคดีและคำตัดสิน ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ดาห์เมอร์ยอมรับสารภาพในคดีฆาตกรรม สิบห้า คดี ศาลตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต สิบห้า กระทง รวมกว่า เก้าร้อย ปี เขาถูกส่งไปคุมขังที่เรือนจำโคลัมเบียรัฐวิสคอนซินสหรัฐอเมริกา แต่ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เขาถูกนักโทษอีกคนหนึ่งทำร้ายจนเสียชีวิตในเรือนจำ ผู้เชี่ยวชาญระบุว่า ดาห์เมอร์มีความผิดปกติทางบุคลิกภาพแบบต่อต้านสังคม และโรคซาดิสทางเพศหรือ Sexual Sadism Disorder เขาไม่ได้คลั่งในเชิงประสาทหลอน แต่รู้ว่าการกระทำของตนผิดกฎหมาย เพียงแต่ไม่รู้สึกผิดชอบใดๆ เขากล่าวว่า ผมกินพวกเขาเพราะอยากให้พวกเขาอยู่กับผมตลอดไป ซึ่งสะท้อนแรงจูงใจทางจิตที่เชื่อมโยงกับการครอบครองอย่างสมบูรณ์ ผลกระทบทางสังคมและสื่อ คดีของดาห์เมอร์เป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่โด่งดังที่สุดในโลก มีการสร้างภาพยนตร์ สารคดีและซีรีส์หลายเรื่อง เช่น Monster The Jeffrey Dahmer Story สองพันยี่สิบสอง ที่เผยให้เห็นมุมของเหยื่อและระบบยุติธรรม กรณีนี้ยังถูกใช้เป็นตัวอย่างในการศึกษาพฤติกรรมไซโคพาธีและพาราฟิเลียในแวดวงจิตเวชนิติเวชศาสตร์ บทเรียนจากคดี คดีเจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์สะท้อนว่า ระบบสังคมและกฎหมายบางช่วงละเลยสัญญาณเตือน มีเหยื่อบางรายที่รอดชีวิต แต่ตำรวจไม่เชื่อคำให้การ ความโดดเดี่ยวและบาดแผลในวัยเด็กอาจกลายเป็นแรงบ่มพฤติกรรมอันตราย หากไม่มีการช่วยเหลือทางจิตวิทยา การรายงานคดีอาชญากรรมจำเป็นต้องรักษาศักดิ์ศรีเหยื่อ และไม่ทำให้ฆาตกรกลายเป็นบุคคลดัง
เจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์ จบชีวิตในกำแพงคุกเย็นเฉียบ แต่เสียงสะท้อนจากคดีของเขายังดังก้องไปทั่วโลก ความตายของเขาไม่ได้ลบล้างบาป และไม่ได้ลบคำถามที่ยังค้างอยู่ในใจของมนุษย์ทุกคน เราจะรู้ได้อย่างไร ว่าปีศาจไม่ได้อาศัยอยู่ในร่างของคนที่ยืนข้างๆเรา ดาห์เมอร์กลายเป็นเงาในประวัติศาสตร์ เป็นคำเตือนถึงความมืดที่ซ่อนอยู่ภายใต้ใบหน้าธรรมดา เพราะบางที ความสยองที่สุด อาจไม่ได้เกิดในป่าลึก หรือบ้านร้าง แต่มันอยู่ในหัวใจของมนุษย์เอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวอาชญากรรมจริงเขย่าวขวัญแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปในซีรีส์ไฟล์มรณะ เรื่องจริงที่โลกไม่อยากจำ เพราะเบื้องหลังทุกคดี คือความจริง ที่คุณอาจไม่อยากรู้